Back to the start. I know I've been playing.
สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับช่อง
จอยอิวา
จอยอีวา วันนี้เนี่ยเจ้าเขาก็จะมาที่ไหนเนี่ย
เป็นร้านอาหาร
อ่ะ
เป็นร้านที่อยากจะแนะนำของที่เจียงใหม่เนาะ
แม่น แม่นเจ้าก็คือร้านถึงเจียงใหม่เจ้า แม่น
ร้านนี้อยู่ ถ้าอยากจะมาเนี่ยร้านอยู่ซอยวัดอุโมงค์นะทางหลังมช.
อืม แม่น
ขับเข้ามาเรื่อยๆเลย ก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือนะคะ ก่อนถึงวัดอุโมงค์
แม่นเจ้า ก็คือ
ขอแนะนำตัวก่อนนะ
เออ โอเค
ชื่อน้องจ๊อบนะครับเรียนอยู่ที่เจียงใหม่
เออแอปเบลโย โอเคอ่ะ ก็คือบ่ได้เจอกันเมินก็หลังจากที่ไปเรียนกรุงเทพมันก็แบบ
พี่สาวเมื่อก่อนก็เรียนด้วยกัน
เออนี่พี่สาวก็เออก็ตัวกันปกติเนี่ยแหละ
ใช
เออ่แต่ก็ชอบมาร้านนี้นะ ปกติก็คือมากับเพื่อนกับฝูงปากันมาเพราะว่าอร่อย คือถ้าเป็นคนเมืองแล้วมาได้มาร้านนี้ก็คือพลาดเจ้า
เป็นร้านอาหารกับข้าวเมืองที่อร่อยมากๆเลย
อืม อาหารตอนนี้ก็มาครบแล้ว
ข้าว
กินด้วยกินด้วยมามอยด้วยเนาะ
ใช่ เมาท์มอยไป อยากจะให้ดูอาหารมากๆเลย
เออ เอาเริ่มจากอันไหนก่อน
เริ่มจากอันนี้
อ่ะโอเคอ่ะมึงอู้เลย
อันนี้เขาฮ้องอะไรอย่างอะ
อันนี้หอมว่าแกงเห็ดถอบ
แกงเห็ดถอบ
ใส่ผักละ
นี่มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูสิเดี๋ยวจะ
เอามาดู
ตักน้ำให้ดู
ข้าวเทก็คือห้ามใจ
นี่ยั่วไหม อร่อยมากเป็นอาหารเมืองนี่นะ
มึงชิมแล้วกันอร่อยนะ
ชิมแล้วแอบชิมก่อน
ไหนอาชิมแบบหนึ่ง
ต้องกินเห็ดนะ
อืม อร่อยอ่ะ ถ้าสำหรับคนแบบ ถ้า
อืม
ค่อยมักเผ็ดแล้วเนาะ
อืม
ก็จะเผ็ดนิดนึง ถ้าคนมักเผ็ดก็คือรสชาติปานกลางก็พอกินได้
ต่อมา น้ำพริกอ่องยั่วๆจ้า
น้ำพริกอ่องค่ะ น้ำพริกอ่องก็มีเครื่องเคียงด้วยเนาะ มี
แม่
นั่นก็คือผักต้มเอกะแล้วก็
น้ำพริกนี่ต้องกินกับแคบหมู
ไม่ก็เดี๋ยวครับหมูลองกิน
กินเลย
ชิมเลย
อุ้ยคนเมียงอะ
คนมันก็คือต้องใจมือนะใจจอนมาได้
คนเมืองเขาต้องใช้มือ ยิ่งจะเป็นคน
อืม อร่อยอ่ะ หยอกมันมุน
นี่
น้ำพริกอ่องนี่ก็คือจะทำมาจาก มะเขือเทศผสมหมู ต่อไป
ต่อไปอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ มันหูจริงก่อนเนี่ยอีก อันนี้คือ
ผักหวาน
แกงผักหวานใส่ปลาแห้ง
ผักหวานป่ารู้จักไหม
ผักหวาน
ถ้าจำไม่ผิดเคยเรียนผักหวานป่า
จริงเหรอ
ควายงานกับผักหวานป่าเราไป
มีด้วยเหรอควายอ่ะ
มี
มีอีก
เออนี่เคยเรียนแต่ภาษาพาทีเราไปดูสมัยป.2นี่เคยเรียนอยู่
เวอร์
ยั่วไหม
โอเคแต่ก็จะใส่วุ้นเส้นตัวมาแบบ เวอร์อ่ะเดี๋ยวมึงชิมแบบชิมดูชิมดู
เวอร์ อันนี้คือ
อ่ะคนเมืองมาฮูจักอันนี้มาใจแล้วก็คือแกงผักกาดจอเจ้า
ผักกาดจอแต่ถ้าใครถามว่ากำลังย่างอย่างอยู่เขาจะฮ้องว่าจอผักกาดแต่ถ้ากินกับข้าวอย่างจะฮ้องว่ากินผักกาดจอ
เอาไปแล้วกูงง
เนี่ยถ้าเรียกชื่อนะ ว่า ชื่ออะไร จะเรียกว่าผักกาดจอแต่ถ้าถามว่ากำลังทำอะไรอยู่สมมติเรากำลังทำแกงเนี่ย
อ่ะ
เราจะบอกว่ากำลังจอผักกาดอยู่
ผักกาดจอจอผักกาดโอเคเก็ตมาก็คือ
แม่นกอแม่นกอ
จิ้มเลย
ที่บ้านฮองจะได
กับผักกาดจอกับผักกาด
สมมติอะ เนี่ย ชาเนี่ยอย่างอยู่
จอผักกาด
เออแล้วกินกับข้าวก็อย่าง
ผักกาดจออ๋อเหมือนกับมันปิ้นกันโอเค
เออ เออ มันก็คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
มัน เอองง
มันเหมือนการจอก็คือการแกงนี่แหละเนาะ
ใช่ กันแกงใช่มันก็จะเป็นเขาจะเอาแบบ
อืม
ผักกาดอะผักกาดแบบเพื่อนเขาว่าผักอย่างว่าภาษากลาง
ผัก
เอออย่างบอกฮู้จักมันเตอะ
ผักกาด
กับผักกาดนั่นแหละผักกาด
ผักกาดดอกอ่ะเอ้ย
เออผักกาดที่มันมีดอกสีเหลืองๆอะ
ผักกาดดอก
ลองไป search ดูผักกาดจอ
หรือ
อันนี้
ชิมให้ดู
โอเค
เป็นอะไรที่เมืองมาก
ง่วง มึงต่อเลยมึง
ต่อไปอันนี้อะไรอ่ะ
ก็ อันนี้ก่อนไหมอ่ะ
นี่ซูมใกล้
อืมอันนี้คือโอเคนะแบบ อันนี้เมืองจริงๆนะ
ๆนี่เมืองจริงๆกับข้าวที่เมืองจริงๆก็คือ
ไข่คุณจาห้องบางคุณจา
ต่างอันนี้คือตับขนุนค่ะ
ตับขนุนหรือคือตำหมักหนุน <laughs> ทำไมไหน
มีอยู่ตับขนุนก็คือเอาขนุนอ่อนเนาะ
อืม แม่น
ไม่ใช่ขนุนที่เป็นลูกใหญ่ๆที่เหลืองๆนะไม่ใช่เอาขนุนอ่อน
อืม แต่ตำมะนุนเนี่ยคนเมืองก็จะเชื่อว่าถ้าปีใหม่อ่ะเปิ้ลเขาจะกินตำมะนุนเปิ้ลเขาเชื่อว่าอย่างก็ลืมอ่ะแม่ก็เล่าให้ฟัง
แบบว่า
มันจะเป็นโจกเป็นใจที่ตัวเก่าเนี่ยตำมะนุน
เป็นเออเป็นแบบ เป็นสิริมงคลเหมือนแบบเหมือนคนจีนที่ว่าจะไหว้
อืมคน อืม
เจ้าหรือว่าอะไรก็จะกินแบบว่าพวกหมี่เป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยให้อายุยืนยาวอะไรเงี้ย
อ่าอ่าประมาณนั้น อืม
นี่ก็จะเป็นความเชื่อของคนเมืองก็จะเป็นตามขนุน
ถ้าคนเมืองก็จะเป็นตำมะนุน ถ้าใครได้กินก็คือสุดยอด
แมน
อ่ะเราจะชิมให้ดู
สีเล็บอะ
ก็คือสีเล็บตัดมากตอนนี้เวอร์
เวอร์
แต่มือก็ต้องกินข้าวหมูกัน
ต้องอย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะ
ต้องรอก่อนนะ
ต่อไปอันนี้
อ่ะต่อไปต่อไป อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะฮะ
นี่เป็นอย่าง
อันนี้เป็นผัดแหนมผัดแหนม
ผัดไข่หรือเปล่า แหนม แหนมผัดไข่มั้งถ้าจำไม่ผิด
แหนมผัดไข่ใช่
เออแหนมผัดไข่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นของเหนือหรือเปล่าแหนม
แหนม
แหนมเหมือนจะมีทุกที่นะ
ไม่แน่ใจแต่เหมือนจะมีทุกที่เหมือนอีสานก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน
อีสานก็มีภาคกลางก็มีนะ
ใช่แต่มาร้านถึงถ้าถึงเชียงใหม่เนี่ยต้องกินในผักไข่นะ รู้สึกว่าเป็นแบบ มันเป็นแบบ signature เลยเนาะแต่ชอบสั่งอะ
อืม มันอร่อย
ในส่วนตัวแบบเวลามากินกับน้องนะชอบสั่งในผักไข่
อันสุดท้าย
เดี๋ยวก่อนซีชิมก่อนยังไม่ได้ชิมเลย
นี่
อันสุดท้ายอย่างตะปุ้นยังไม่ได้ไปเลย
ไหน
โอเคเหมือนเดิม10มาต่อไป
ต่อไปอันอย่าง แอบอันอย่าง
แอบอ่องอ่อนเจ้า
แอบอ่องออรู้จักก่อนรู้ไหมอ่องออแปลว่าอะไร
รู้ไหมคะอ่องอ่อนแปลว่าอย่าง
แอบอ่องออ่องอแปลว่าสมอง
มันเป็นสมองควายว่าสมองหมูเหรอ
หมูอันเนี้ย หมู อ่องอันนี้แอบอ่องออหมูเป็นสมองหมูแล้วก็มาทำเป็นแอบ
เออแต่ถ้าใครที่ชอบก็คือมันจะชอบเลยเนาะถ้าใครมาชอบกินก็คือจะมาชอบกิน
แอบนี่ก็มีแค่ภาคเหนือแต่ก่อน
แอปกะ
แอบ
ภาคอีสานจะมีเหมือนกันไหม
หมูแอบปลาแอบไก่
หรือว่า
แต่ก่อนมันมีไก่
แอปไก่มีแอปไก่
ฮะ
มีแต่แบบค่อยทำเท่าไหร่
มีเคยเห็นแต่หมูปลา
แต่แอมออนเนี่ย มันทำยากนะเคยจะลองทำเพราะว่า มันคาวอ่ะมันคาวแล้วมันต้องเอาเลือดอะไรอย่างออกจากสมอง
อืม
โอ้ยยุ่งยาก
เนี่ย ถ้าอยากให้ลองชิมนะมันแบบ
แล้วเขา
มันลื่น
หนึบ มาดู นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ เวอร์มากอีดอก คือมาสวยงามแล้วตอนนี้ มันจะรสชาติมันจะเป็นแบบ มัน
ๆอืม
แล้วก็จะสาบเครื่องเทศ
ใช่
ใบมะกรูดหอมใบมะกรูดแล้วก็หอมต่อ
เนาะ
ไป วันนี้ signature ของทางร้านนะคะมันจะมีแบบตอนช่วงเทศกาลไปมันก็จะมี signature มันก่อน
ใช่มันจะมีแบบ
วันนี้ที่มีแนะนำก็คือ
หมูสามชั้นทอด
หมูสามชั้นทอด มาเราจะมากินดูกันว่าหมูสามชั้น
กินใหญ่มากจิ้มไปเลย
หมูสามชั้นยั่วๆจ้า กรอบมาก
ไม่เขาลืมมาดูอันนี้กันนี้
ก็
กรอบอร่อยเขาทอดแบบ
ทำไม่ได้ไปสามอันใช่ไหม
เขาทอด
ต่อไป
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือข้าวไข่ หูจัก
ไส้อั่ว
ใหญ่มาก ต้องหูจักหมดแล้วไงนึกถึงใช่ไหมก็ต้องถึงไส้อั่ว
ใช่นึกถึงเชียงใหม่ก็ต้องนึกถึงไส้อั่ว นึกถึงภาคเหนือก็จะต้องมีแบบน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
มึงกินห้องละ กูจะอิ่มไหมเนี่ย อาจิม
จีนอันนี้ไส้อั่ว นะคะ
เป็นไง เหมือนเดิมไหม
ต้องบอกเลยว่าไส้อั่ว
สปีกเมือง
บอกเลยว่าไส้อั่วเนี่ย ไส้แบบนักขนาดไส้แน่นมาก หอมเครื่องเทศหอมเครื่องต่างๆนานาที่ยัดไว้ในนี้นะคะ ไม่ค่อยถนัดพูดเมืองอ่ะ
อ่ะโอเคสปีกไทยเล็กๆก่อนได้อันน่ะ
เป็นคนไทย
อ่ะต่อไปเจ้าต่อไปไปเลย
เรื่องอย่างอ่ะ
อ่องปูอ่องปูอ่อง มีตะกอนปูอ่องอ่ะที่บ้านที่ลำปางมันมีกัน
ไม่เคยกิน เคยกินแค่แอล ปูอ่องเป็นไร
ปูอ่องอ่ะคือจิมอ่ะคือจิม
ชิมก่อน
ปูอ่องเนี่ยมันก็คือ มันหอมว่ามันปูอ่ะมันปูแต่ปูอ่องนี่นะมันจะเอาปูโต่งปูโต่งที่อยู่ตมโต่งอ่ะ
อืม ปูนาเออ
เออปูนาปูนาเป็นปูนาปูโต่งเนี่ยเปิ่นก็จะเอาอัน
ปูโต้
เอาไขมันมันคือที่เห็นเป็นกระดองเดียวนี่มันก็เป็นอันเดียวนี่นะเป็นตีนเดียวนะ
อืม
เป็นปูประมาณ5 ถึง 6ตัวเลยนะเพราะว่ามันตัวหนึ่งมันมาได้มันนักอ่ะ
มันไม่ได้เยอะเนาะมันปูใช่
ถ้าตัวปูอ่ะมันจะตัวใหญ่ถ้าตัวแม่จะตัวน้อยเพราะว่าเกยไป
กะ
ยาปู
เอ้ยน่ากลัว
เกยไปยาปูแต่ก่อนไปยาปูกับป่อเจ้า
ฟิลเหมือนในหนังปัญญาเรนูเนาะ
ประมาณนั้นนะ
ที่ไปเก็บปู
สุดท้ายนี้ จะบอกว่าสำหรับวันนี้นะเจ้าก็อย่าลืมนะเจ้าเหมือนเดิมเลยกดไลค์
กดแชร์
และก็ กด Subscribe นะเจ้าช่องจอยอิ๊หวะนะเจ้าเดี๋ยว
Subscribe
EP หน้าเดี๋ยวจะไปเนี่ยอย่างแหมก็รอติดตามพอเนาะโอเค
ปีหน้ามีแขกรับเชิญไหมอ่ะ
บอกมาได้อุบอิบไปก่อน
ถ้านี่ไปกรุงเทพนี่ก็อยากไป ออกรายการอีกนะ
โอเคโอเคถ้ามีโอกาสอีกถ้าเจอกันอีกก็โอเคเนาะเดี๋ยวไปก็เจอ้กัน
ได ได้
อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ